สวัสดี ตอนนี้มาอยู่ใน Bust PoundCh ครับผม สวัสดีเป็นไงครับ ตากล้อง เออไม่เป็นไรครับ ไปดูหน่อยหันหลัง และนี่ก็คือพวกเขาอยู่นี่ครับ สวัสดีครับ อยากจะกิน อยากจะกินกวางตุ้งน้ำมันหอย สงสัยมันจะไม่กินมั้ง เราจะมาชมดูวาดรูปครับผม นี่ครับผมนะ ผมวาดรูปสวยครับ แต่ว่าเขาวาดยังไม่เสร็จครับ ต่อไปครับ นี่ครับผมนะแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวแสงเห็นหรือยัง ก็โฟกัสหรือเปล่าเนี่ย โอเคตอนนี้ผู้วาดเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วครับ แต่ขออภัยครับผมน่าจะมองไม่เห็นมั้ง น่าจะมองไม่เห็นมา <laughs> โอเคมารูปภาพต่อไป นี่ไง รูปตกแต่งเป็นประดิษฐ์ครับผมผมวาดรูปมาท่านผู้ชมหรือยังครับ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับท่านเพื่อนฝูงไปแล้ว